อี๊ฟลูกสาวอาต้อยเผยเหตุการณ์ก่อนจากลาโทรลากันครั้งสุดท้าย จากกรณีการเสียชีวิตของอาต้อยเศรษฐาศิระฉายาหลังต่อสู้กับมะเร็งปอดจนกระทั่งถึงวันที่ไปตามคุณหมอนัดกลับกลายเป็นการจากไปตลอดกาลโดยครอบครัวของอาต้อยเผยว่าอาต้อยกลับมารักษาตัวต่อที่บ้านได้สองอาทิตย์แล้ววันที่ไปเป็นวันที่คุณหมอนัดตรวจสุขภาพร่างกายปกติวันที่ไปหาคุณหมอร่างกายค่อนข้างอ่อนแรงคุณหมอแนะนำให้น้ำเกลือและสุดท้ายอาต้อยก็จากไปเวลาตีสี่สี่สิบเอ็ดนาทีของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์โดยทางลูกสาวอีฟพุทธธิดาเป็นคนแจ้งข่าวของคุณพ่อผ่านทางอินสตาแกรมล่าสุดอี๊ฟพุทธธิดาได้เผยว่าที่ผ่านมาพ่อต่อสู้กับโรคมะเร็งปอด สองถึงสาม ปีมาอย่างเข้มแข็งช่วงหลังอาการแย่ลงหลักๆคือทานอาหารไม่ได้บอกพ่อให้สู้ไปด้วยกันพ่อก็บอกว่าสู้คุณแม่ก็เฝ้าอยู่ข้างเตียงไม่ห่างดูแลอย่างใกล้ชิดเมื่อสองวันก่อนพ่อมีนัดคุณหมอจองเตียงไว้ให้คุณพ่อจะได้รับสารอาหารร่างกายจะได้แข็งแรงขึ้นเลยบอกพ่อว่าอีฟจะไปคุยงานที่เกาะเสม็ดพ่อโอเคนะปกติแม่จะอยู่ดูแลพ่อตลอดอีฟขอเอาแม่ไปด้วยเพราะที่ผ่านมาแม่เหนื่อยมามากอยากให้ได้พักผ่อนบ้างการไปครั้งนี้ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุขึ้นจนช่วงเย็นได้รับแจ้งว่าคุณพ่อความดันตกเริ่มตกตั้งแต่ตอนบ่ายคอยติดต่อเช็คอาการตลอดจะกลับก็กลับไม่ได้เพราะอยู่เกาะเสม็ดต้องรอเรือจนกระทั่งตอนตีสองได้รับแจ้งว่าพ่ออาการไม่ดีเลยใช้วิธีพูดผ่านทางโทรศัพท์บอกพ่อไม่ต้องห่วงอะไรนะจะดูแลแม่อย่างดีรู้นะว่าหนูรักพ่อมากพอตีสี่เศษคุณพ่อก็จากไปอย่างสงบย้อนไปเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วอีฟบอกว่าก่อนหน้าอาต้อยได้หยุดการให้คีโมจากการรักษาครั้งแรกมาแล้วสามเดือนหลังจากก้อนมะเร็งที่ปอดที่เคยมีขนาดแปดเซนติเมตรลดลงมาเหลือประมาณสี่เซนติเมตรแต่คุณหมอตรวจพบว่าก้อนมะเร็งกลับมาโตขึ้นและที่สำคัญมะเร็งกระจายไปจุดอื่นเพิ่มจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือต่อมหมวกไตหมอก็เลยต้องกลับไปรักษาด้วยการให้คีโมอีกครั้งซึ่งครั้งนี้พ่อแพ้คีโมมากกว่าครั้งแรกส่งผลให้ทานอาหารไม่ได้น้ำหนักตัวลดลงเหลือแค่ห้าสิบกิโลกรัมต้องให้อาหารทางสายยางที่ผ่านมาอาต้อยได้กำลังใจที่ดีจากครอบครัวก่อนอาต้อยจะจากไปโดยอาต้อยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าโดยอาต้อยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ที่รู้ว่าเป็นมะเร็งระยะที่สี่เมื่อสองปีที่แล้วว่าไม่ได้กลัวแต่เสียดายที่จะไม่ได้เลี้ยงหลาน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม